คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม NFT และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Battle Loop ครับ เป็นเกมแนวต่อสู้ Auto Battle ตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับ เมื่อสิ้นสุดแต่ละด่านนะครับ ก็จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญของตัวเกมครับ ยิ่งผู้เล่นนะครับสามารถผ่านไปได้ด่านยากมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งทำให้ได้รับรางวัลมากขึ้นไปด้วยครับ โดยเกมนี้รันอยู่บน Wax Chain นะครับสำหรับ NFT ของเกมนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันครับ คือคลาสของตัวละคร สกิลของตัวละครครับ อาวุธ ชุดเกราะ และก็ land dungeon ครับ ในส่วนของระบบคลาสนะครับ เกมนี้เมื่อเพื่อนๆซื้อตัวละครมาแล้วนะครับ ในตอนแรกจะเป็นคลาส Novice ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นตัวนี้นะครับ หลังจากเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล3กำลังจะขึ้นเลเวล4นะครับ ตัวเกมจะให้เพื่อนๆเลือกคลาสที่จะเล่นได้นะครับ ว่าเพื่อนจะเล่นคลาสไหน มีให้เลือกทั้งหมด 3 คลาสด้วยกันครับ นั่นก็คือนักธนู นักเวท และก็นักดาบครับ แต่ละคลาสนะครับ ค่า status ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักดาบนะครับ ถึก นักเวทครับ สกิลแรง นักธนูนะครับ โจมตีธรรมดาแรงอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่าแต่ละคลาสมีรูปร่างหน้าตายังไงบ้างนะครับ อาจจะแบบตัวนี้สวย ตัวนี้ไม่สวยอะไรเพื่อนๆสามารถมาดูได้ก่อนจะเลือกคลาสครับ หรือว่าชอบที่ status อะไรก็มาลองดูกันได้ครับ ถัดมาครับระบบสกิลครับ เกมนี้ตัวละครสามารถสวมใส่สกิลได้ 3 สกิลครับ คือสกิลธรรมดา สกิล ulti ครับ ส่วนสกิลที่ 3 นะครับ จะเป็น NFT สมุดสกิลนะครับ ที่ต้องซื้อมาใส่เพิ่มเติมครับ เพื่อนๆสามารถดูใน Whitepaper ได้นะครับ ว่าแต่ละคลาสมีสกิลอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนักดาบนะครับ ก็จะเป็นสกิลตรงนี้เลย ดูได้นะครับว่า damage เท่าไหร่บ้าง Magic Attack เท่าไหร่บ้างนะครับ ใช้ mana เท่าไหร่บ้าง แล้วก็ cooldown เท่าไหร่บ้างครับ ก็ก่อนจะเลือกคลาสนะครับ แนะนำว่าเพื่อนควรจะเข้ามาดูสกิลก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเลือกคลาสอีกทีหนึ่งครับ ไม่งั้นอาจจะเลือกไปแล้วอาจจะไม่ชอบก็ได้ครับสำหรับระบบอาวุธนะครับ เกมนี้อาวุธถูกแบ่งตามคลาสของตัวละครครับ ก็คือธนู ดาบ และก็คทานะครับสำหรับอาวุธนะครับ มีทั้งหมด 5 ระดับความหายากเหมือนกันทุกอาวุธครับ คือตั้งแต่ Common Uncommon Rare Epic และก็ Legendary ครับ ยิ่งอาวุธนะครับของเพื่อนๆมีความหายากมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งค่าความสามารถสูงครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะสวมใส่อาวุธได้นะครับ เพื่อนๆต้องทำการส่องค่า status ของอาวุธที่ได้ก่อนครับ ว่าได้ status เท่าไหร่นะครับ ก็จะออกมาเป็นตามรูปภาพนี้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ Attack บวก 157 ซึ่งค่า status ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับระดับความหายากของอาวุธครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นระดับ Legend นะครับ ก็ค่าความแรงหรือว่า Attack นะครับ อยู่ที่ 150ถึง180 ครับ ถัดมาครับระบบอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะคล้ายๆกับอาวุธครับแค่ไม่แบ่งแยกเป็นคลาสนะครับมีระดับความหายาก 5 อย่างเช่นกันครับคือตั้งแต่ Common ไปจนถึง Legendary เลยครับและก็ก่อนเวลาที่เพื่อนจะใส่นะครับก็ต้องส่องค่า status ก่อนเช่นกันครับว่าได้ค่า status เท่าไหร่บ้างครับตามรูปภาพนี้เลย สุดท้ายครับระบบที่ดินนะครับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับสามารถเก็บค่าคอมมิชชั่นจากผู้เล่นคนอื่น ที่มาต่อสู้ในที่ดินได้ครับยิ่งระดับความหายากของที่ดินเพื่อนๆสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้ monster ในที่ดินของเพื่อนๆแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยครับและก็มีผลกับรางวัลที่ผู้เล่นคนอื่นเข้ามาใช้งานได้รับด้วยนะครับก็แปลว่านะครับยิ่งเราสามารถอัปเกรดที่ดินได้มากเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มแรงจูงใจให้คนอื่นเข้ามาใช้งานนะครับแล้วเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ สำหรับ tokenomics ของเกมนี้นะครับเป็นรูปแบบเกม 3 เหรียญครับคือเหรียญเพชรเหรียญทอง และก็เหรียญวิญญาณนะครับแต่ละเหรียญก็จะใช้งานแตกต่างกันไปครับ สำหรับเหรียญเพชรนะครับใช้สำหรับซื้อตัวละครในการเริ่มเล่นตอนแรกครับเหรียญทองครับใช้สร้างอาวุธ อัปเกรดบัญชีเพื่อเพิ่มค่า status ครับอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับ และก็เหรียญวิญญาณนะครับก็ใช้สำหรับอัปเกรดบัญชีเช่นกันนะครับหรือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของบัญชีเพื่อนๆครับ สำหรับวิธีการเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ 100 เหรียญเพชรนะครับในการซื้อตัวละครตอนแรกครับ ในหน้า Whitepaper นะครับยังเป็น 200 เพชรอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาปรับเป็น 100 เหรียญเพชรแล้วครับ หลังจากซื้อตัวละครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถนำไปต่อสู้ได้เลยครับแต่ถ้าหากต่อสู้ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องสวมใส่อุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มค่า status ของตัวละคร ยิ่งตัวละครของเรานะครับมีค่า status สูงมากเท่าไหร่ ก็สามารถผ่านด่านได้ไกลมากขึ้นครับแล้วก็รับรางวัลมากขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะไปอธิบายในตอนเล่นให้ดูนะครับสำหรับ Live Mode นะครับอันนี้จะเป็น dungeon ที่เราสามารถลงได้นะครับมีทั้งหมด 5 ระดับความหายากครับนั่นก็คือ Easy Normal Medium Hard และก็ Hell ครับ และก็ในแต่ละด่านนะครับถ้าหากเพื่อนๆทำได้เต็ม 3 ดาวนะครับก็จะได้รับรางวัลสูงสุดเลยนะครับเพื่อนๆสามารถดูใน Whitepaper ได้นะครับว่าแต่ละดาวนะครับได้รับรางวัลอะไรบ้าง และก็แต่ละด่านนะครับระดับความหายากได้รับรางวัลอะไรบ้างครับยกตัวอย่างเป็นระดับ Easy นะครับ1ดาวได้ 2 BLG ครับ2ดาวได้ 4 BLG 3 ดาวได้ 7 BLG ครับยิ่งระดับความหายากมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเหรียญเราก็จะรับมากขึ้นนะครับ ก็แปลว่าเราควรจะอัพตัวละครนะครับให้สามารถไปด่านได้ไกลมากขึ้นครับ ถัดมาครับระบบร้านค้า Blacksmith นะครับก็จะเป็นระบบการ craft นะครับเพื่อนๆสามารถทำการซื้อ NFT มาครับเป็นระดับถัดไปได้ครับโดยการใช้ NFT บางส่วนนะครับกับเหรียญของเกมนิดหน่อยนะครับก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้แล้วครับเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวละครให้สามารถผ่านไปด่านได้ไกลมากขึ้นครับ สำหรับ Roadmap นะครับตอนนี้ทางตัวเกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการมาสักพักแล้วนะครับและก็เร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตพวก dungeon เพิ่มเติมเข้ามาครับและก็ระบบการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่ม use case ในการใช้เหรียญของตัวเกมให้มากขึ้นครับหากใครที่ชื่นชอบเกมแนว Auto Battle นะครับเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ NFT ของเกมนี้ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของตัวเกม และตรวจสอบราคา NFT ได้ใน Atomic Hub ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะทำคลิปสอนการเล่นเกมนี้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย